อืม
คือ พ่อเขาเมื่อวานเย็นมาก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งปิดบริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูทุกสถานีจากเหตุรางจ่ายกระแสไฟฟ้าร่วงลงพื้นถนนเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียด
พ่อก็เลยบอกว่า มันก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอก แล้วก็ปั่น เราพ่อมากิน
เดี๋ยวยายที่
มันเย็นจัดอะออกมาจากตู้
นี้จะเปิดให้
ยาย
เย็นเย็นจัดอะ
บริการเพียง 23 สถานีตั้งแต่สถานีแจ้งวัฒนะถึงสถานีมีนบุรี
ยายที่กิน ไหน
ส่วนอีก 7 สถานีจะปิดเพื่อตรวจสอบและประเมินเบื้องต้น
อืม
7 วัน ประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ ย้ำผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมาย ต้องแสดงรายการสินค้าให้ถูกต้องครบถ้วน แม้เป็นสินค้านำเข้า ต้องมีฉลากภาษาไทยกำกับ ส่วนผู้รับหากตรวจสอบของขวัญพบปัญหาคืนได้ภายใน 29 กุมภาพันธ์ 2567 ซานตาคลอสหลายร้อยคนในเซอร์เบียขี่รถจักรยานยนต์ไปรวมตัวกันหน้าอาคารรัฐสภาในกรุงเบลเกรดเพื่อนำของขวัญวันคริสต์มาสซึ่งมีทั้งลูกอมและขนมหวาน
ซานตาคลอส เนาะตา
ก่อนเถอะ
ไปให้เด็กๆที่โรงพยาบาลบริเวณชานกรุงเบลเกรดซึ่ง
ซานตาคลอส ซานตาคลอส
อืม
กิจกรรมวันคริสต์มาสแบบนี้มีต่อเนื่องมาเกือบ 20 ปีแล้ว
อะไรนะ ไอ้ เขาเรียกอะไร
ผงปรุงรสหมูตราโอชาอร่อยแน่
วันอะไรนะคริสต์มาส
รักปลาหมึกแท้ๆ รักเต่าทอง เส้น บด เป็นตัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีผู้เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ มาดูคุณตาทานมะละกอปั่นนะคะ <laughs> คุณตาทานมะละกอปั่นนะคะ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับสนุนโดย หลังคา โคบแสง
<laughs>
ถุงขยะแชมเปี้ยน
มะละกอสุกปั่น
ตีท้ายครัววันนี้พิเศษสุดๆเพราะเราจะไปตีท้ายครัวกันถึงจังหวัดเชียงราย
ขอบคุณ 1,800 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
เราจะบินไปด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียกันครับ
ดีกว่า ดีกว่า
ขอบคุณ 1,900 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เลยอะดูสิ
เราอยู่ที่
ตรงนี้เนี่ยคืออะไรก่อนหลายคนคงรู้อยู่แล้วแหละ
เป็นแลนด์มาร์ค
เก็บน้ำลาย
แลนด์มาร์คเลย คือถ้าเกิดมาถึงปุ๊บต้องถ่ายรู สรุปว่าที่สิงห์ปาร์คนี่มีตรงนี้ที่เดียวป่ะ ไม่ เวลาจะมาเที่ยว เยอะแยะกว้างขวางมาก
ขอบคุณ 2,100 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เราอยู่ไหนนี่ไง อ้าวเฮ้ยขึ้นรถมาแล้วอ่ะเราจะไปไหนกันดี
ขอบคุณผู้เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ ตอนนี้คุณตากำลังกิน มะละกอปั่นค่ะ
ไม่น่าเล่น ไปแล้ว
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่การงานเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ
ขาวๆเนี่ย
คุณตาชูสองนิ้ว ขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณ ดอกกุหลาบ5ดอก ขอบคุณเพชร5เม็ด ขอบคุณของขวัญ1ชิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะจะเก็บไม่เป็นต้องมีคนสอนเราเปล่าว่าเราจะเก็บถูกไหมนี่ไงนี่ไง มีชาวบ้านมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 คุณอะไรครับผม
คุณเจน
คุณแจงเราอยากเก็บชาต้องทำยังไงดี
เขาเตรียมอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยแล้ว
มาเลยมาเลย
วิธีการเก็บชาของเรานะคะ ของเราจะเลือกจาก1ยอดกับ2ใบอ่อนนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
ที่จริงทานได้ค่ะ
กลับบ้านไม่ถูกเลยอ่ะทำไมฮะชาอูหลง
งั้นเดี๋ยวเราใส่ยอดไปก่อนไหมคะ
อันนี้คืออะไร
หมวกค่ะ
โอ้หมวกอยู่ดีๆมันก็เข้ากับชุดเราซะอย่างนั้นน่ะ
แจกหมวก